โดยทั่วไปเวลาเราพูดถึงตาบอดกลางคืนนะคะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเลยที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับโภชนาการเนี่ย ก็อาจจะเป็นการขาดวิตามิน เอ แต่ปัจจุบันนี้เราคงไม่ค่อยเจอภาวะนี้กันแล้ว นอกจากผู้ป่วยมีปัญหาบางอย่างของการดูดซึมสารอาหารในร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าตาบอดกลางคืนเนี่ยส่วนใหญ่สาเหตุก็จะเป็นเรื่องของโรคพันธุกรรมนะคะ ที่เรียกว่าจอตาเสื่อม ที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมหรือเรียกย่อๆว่าโรค อาร์ พี นะคะ Retinitis Pigmentosa ค่ะสำหรับโรค อาร์ พี นะคะ ผู้ป่วยส่วนใหญ่จะมีอาการตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นหรือว่าวัยเด็ก โดยที่มีปัญหาของการมองในที่สลัวหรือที่มืดนะคะ ส่วนการมองระยะไกลก็จะยังค่อนข้างชัดดี อาการอีกอันนึงที่เจอบ่อยๆ ก็จะเป็นเรื่องของการเดินชน เนื่องจากลานสายตาแคบลงนะคะ แต่บางท่านเนี่ยก็จะมีปัญหาของการมองในที่ไกล คือความชัดเนี่ยเสียไป ก่อนที่จะมีอาการในเรื่องของการมองที่มืดไม่ชัดก็เป็นได้นะคะ หรือแม้แต่ในครอบครัวเดียวกันก็อาจจะมีอาการมาไม่พร้อมกัน บางท่านมีอาการตั้งแต่วัยเด็กวัยรุ่น แต่ว่าบางท่านในครอบครัวเดียวกันอาจจะมีอาการตอนอายุมากขึ้นเป็นวัยผู้ใหญ่ก็ได้ค่ะสำหรับโรคจอตาเสื่อม อาร์ พี เนี่ยปัจจุบันก็มีการวิจัยมากมายทั่วโลกนะคะ เพื่อจะหาวิธีการในการชะลอหรือว่ารักษาโรคนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของยีนบำบัดแล้วก็เซลล์บำบัดนะคะสำหรับยีนบำบัดก็มีความสำคัญก็คือจะต้องรู้ยีนที่เป็นสาเหตุของโรค ซึ่งมันมียีนที่เกี่ยวข้องกับโรค อาร์ พี เนี่ยเป็นร้อยยีนนะคะ แต่สำหรับเรื่องของการใช้เซลล์บำบัดเนี่ยก็อาจจะไม่สนใจว่าเป็นจากยีนไหนที่ทำให้เกิดโรคขึ้น แต่ว่าเป็นการใช้สารหรือว่าตัวเซลล์ที่มีคุณสมบัติในการที่จะช่วยชะลอความเสื่อมของจอตาค่ะ